โป
เขาอ้าปากด้วย
ใช่ ไหนรีวิวดูซิ ฮิปโปเป็นอะไรถึงมาหาคุณหมอครับ
นะ แมงเข้าปาก
แมงเข้าปากทำไมฮิปโปถึงแมงเข้าปากเพราะฮิปโปไม่
แปรงฟัน
อ่านคุณหมอจัดการเลยครับ สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับผมจะรีวิวดัง
ค่ะ รีวิว
คุณหมอครับ
คุณหมอรักษาอะไรครับ
และสายฮิปโป
เรามาเริ่มกันเลยครับโอ้ยอันนี้เป็นฮิปโปนะครับนี่ ฮิปโป
เขาอ้าปากด้วย
ใช่ ไหนรีวิวดูซิ ฮิปโปเป็นอะไรถึงมาหาคุณหมอครับ
นะ แมงเข้าปาก
แมงเข้าปากทำไมฮิปโปถึงแมงเข้าปากเพราะฮิปโปไม่
แปรงฟัน
อ่านคุณหมอจัดการเลยครับ อันดับแรกทำยังไงก่อนลูก ตรวจดูก่อนนะครับ โอ้ ตูดตูดตูดซี่นั้นก็มีตูดตูดตูดเอาซี่นี้ก็มี ทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดอีก ทำยังไงครับทำยังไง ไหนดูอุปกรณ์คุณหมอสิครับ แกะอยู่แกะ
อันนี้ก็ไม่รู้
อ๋อเก็บได้นะครับเก็บได้
ใส่ได้
ไหนฉีดยา ฮิปโปหรือยังครับคุณหมอเก็บอุปกรณ์แล้ว เสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อันนั้นอะไรครับ
ต้อง
ต้องทำอะไร
เอาเก้าอี้
อันนี้เหรอ
อันนี้ใช่ได้
เอามาทำอะไร
เอามาทำฮิปโปครับ
ทำฮิปโปนะครับ คุณหมอครับช่วยด้วยครับฮิปโปปวดฟันจังเลยครับฮิปโปปวดฟันจังเลยครับ อาปาก เอามาส่องดูสิมี แมงกี่ตัวคุณหมอนับแมงด้วยนะครับ จี๊ด นับด้วยนับด้วย จี๊ด มีกี่ตัวมีกี่ตัวเยอะไหม เยอะไหมครับ
ฟัน
ส่องฟัน จี๊ดอ้าวส่องฟันตัวเองซะแล้วของตัวเองมีช็อกโกแลตด้วยนะครับดูสิกินช็อกโกแลตไปเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวต้องแปรงฟันใช่ไหมครับ ใช่ เอาเมื่อไหร่จะฉีดยาฟันฮิปโปอ่ะไปทำของตัวเองซะแล้ว ฉีดยาฟันฮิปโปหน่อยฉีดยาฟันฮิปโปหน่อยไหนฉีดดูซิฉีดยังไง เอาแล้วเอาแล้วคุณหมอจะฉีดยาฟันฮิปโปแล้วไปซูมดูสิ ฉีดได้ไหมเนี่ยคุณหมอทำ เข็มฉีดยาพังแล้วมั้งครับ อุ้ย อุ้ยพังไปแล้วไม่ได้ฉีดแล้วอะ
แล้วก็ต่อให้
ต่อ
ถู
ครับ
ต่อให้มัน
ไม่ใช่มั้งน่ะอย่างนั้นไม่ใช่มั้งน่ะ โอเคอะฉีดยาฉีดยา 1 2
เอ้า
เอา โอ้ฮิปโปไม่หายสักทีแล้วฮิปโปบอก
ต้องฉีดยาก่อน
ครับ ฉีดยาเลยครับ
กินอะไรมา
กินอะไรมาเนี่ย
ติดติดติด
เอาไปฉีดทำไมตรงนู้นฉีดฮิปโปฉีดเลยฉีดเลย ฉีด เสร็จหรือยังครับ
ไม่เสีย
ยังไม่เสร็จทำอะไรต่อฮิปโปจะกลับบ้านแล้วนะถ้าเสร็จแล้วอ่ะ
ต้องเอาอันนี้
เอาอะไร
สองฟันก่อน
เอาสองฟันก่อน
สองแล้ว
ส่องแล้วไงต่อ
แล้วก็
แล้วก็
เอาอันนี้มา นี่จุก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 แล้วก็ หายยัง
หายยัง
ไม่หาย
หมด แล้วมั้งน่ะ
ยังไม่หมดสักหน่อย
ยังไม่หมดสักหน่อยทำอะไรต่อครับ
ต้องเอาอันนี้มา
ช่วยเอาออกครับคุณหมอ อ่ะอุ้ยอ่ะ
เอ้าอุ้ย
เอา เครื่องมือเยอะเหลือเกินต้องการผู้ช่วยไหมครับ โอ้ยเมื่อไหร่ฮิปโปจะ